สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นมีผลิตภัณฑ์นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Pet Spa ค่ะ ชื่อว่า NANO POWER Pet Spa Glove เป็นถุงมือสปาเช็ดทำความสะอาดและทรีทเมนต์บำรุงสำหรับสัตว์เลี้ยงในหนึ่งห่อนะคะ มีทั้งหมด สิบ แผ่นด้วยกัน น้องจะมาในรูปแบบถุงมือนะคะ ส่วนตัวมหัศจรรย์เฟิร์นใช้แค่หนึ่งข้างพอ เพราะว่าน้องยังตัวเล็กอยู่ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ในสัตว์ที่ป่วยหรือว่าอายุมากไม่สามารถอาบน้ำได้ เช็ดได้ในเฉพาะจุดในบริเวณหูหรือว่าในรูหูที่มีความแบบเป็นสกปรก ตัวมหัศจรรย์จะชอบไปแบบเล่นดินเล่นทรายนะคะ นางก็จะมีความแบบสกปรกในรูหู แล้วก็สามารถที่จะเช็ดได้รอบดวงตา เวลาที่น้องมีขี้ตาหรือว่าไปเล่นอะไรแบบเลอะๆมาก็สามารถที่จะเช็ดได้ ตัวนี้นะคะเป็นทรีทเมนต์สามารถนวดไปด้วยแล้วก็เช็ดน้องไปด้วยได้นะคะ สามารถเช็ดได้ตามอุ้งเท้าหรือว่าตามท้องน้อง เช็ดได้ทั้งก่อนอาบน้ำหรือว่าหลังอาบน้ำได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัวเฟิร์นอะมันโอเคมากๆ เพราะว่าเวลาที่เฟิร์นพาน้องออกไปข้างนอก หรือว่าไปวิ่งเล่นข้างนอกก็คือสามารถเช็ดให้น้องก่อนได้ ถ้าเราไม่มีเวลากลิ่นก็คือหอมมาก มหัศจรรย์ชอบมาก บอกเลยตัวนี้แม่ๆต้องไปตำ